สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ นี่ก็เป็นคอขวดน้ำดื่มนะครับ ที่ผมได้ตัดเอาส่วน ขวดด้านล่างไปใช้แล้วก็ยังเหลือแต่คอขวดด้านบนที่คิดว่าจะทิ้งนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเอามาทำเป็นงาน DIY ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับผมในเริ่มแรกนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรนะครับ มาตัดเอาตัวคอขวดนะครับ ผมถ้าใครมีพวก เลื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาตัดได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้กรรไกรเนี่ยมันจะตัดได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็จะใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ผมมา ผ่าตัวคอขวดนะครับ ผมให้ขาดจากกัน ผ่าออกแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม ต่อไปก็จะใช้สว่านนะครับ มาทำการเจาะรูในช่วงกลางนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมก็จะ นำมาทำการใช้สกรูนะครับ ยิงยึดกับ ประตูหรือข้างฝานะครับ อันนี้ผมก็จะยิงที่ประตูนะครับ ทีนี้ถ้าใครมีไม้กวาดนะครับ ที่มันไม่มีที่แขวนหรือว่าไม่มีที่เก็บนะครับ เราก็นำมาเก็บที่ข้างฝาแบบนี้ โดยใช้ คอขวดนะครับ ที่เรา DIY เมื่อกี้นะมาเป็นตัว ล็อกด้ามไม้กวาดนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บไม้กวาดแบบ DIY โดยการใช้คอขวดเหลือใช้นะครับ คอขวดเหลือทิ้งนะครับ ผมมาสร้างสรรค์งานให้เกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับ ดีกว่าที่เราจะนำไปทิ้งนะครับ ก็ทำง่ายๆเลยนะครับ ผมจากคอขวดเหลือใช้มา DIY เป็นที่เหน็บหรือว่าที่เก็บด้ามไม้กวาดข้างฝาผนังนะครับ หรือว่าเราจะเก็บด้ามอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถล็อก กับตัวคอขวดที่เรา DIY อย่างเงี้ยได้นะครับ ผมก็ลองไปทำใช้งานกันดูได้นะครับ ผมก็ทำง่ายๆนะครับทำไม่ยากเลย คลิปนี้ก็เลยนำมาเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับ ที่น่าสนใจ ก็โอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ